เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ผมพูอีกแล้วนะครับผมก็หลังจากที่อยากหายไปนานเลยนะครับ ก็จริงๆก็ขออภัยด้วยจริงๆนะไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคือช่วงนี้นะครับ ผมก็ติดงานส่วนตัวเยอะมากแล้วก็แบบ เรื่องโรงเรียนเรื่องอะไรด้วยไงก็เลยแบบ ไม่มีเวลาที่จะได้แบบมานั่งอัดคลิปอะไรให้เลยนะผมแต่ว่าผมก็หาเวลาว่างมานั่งอัดคลิปให้ แล้วก็ตัดคลิปให้นะครับผมก็ขออภัยจริงๆที่หายไปนานเลยนะครับ ที่จริงก็หลายคนอาจจะเข้าไปเห็นผมเล่นแบบแบบนี้นะผมที่จริงผมก็เข้าไปเล่นผ่อนคลายกันที่ผมทำงานหนัก แต่ว่าผมไม่ได้อัดคลิปไงแต่วันนี้ผมก็เลยว่างแล้วก็มานั่งอัดคลิปตัดคลิปให้นะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็อยู่ในแบบ Saving Bank นะครับ ก็คือจำลองการสร้าง แบงค์นะครับผมแบบ tycoon นะฮะ <laughs> ซึ่งผมไม่ผมบอกเลยว่าผมเพิ่งไปเห็นนะ ผมเลื่อนๆไปจนเจอนะผม ซึ่ง ของเขา game pass นี่นะครับ เกม pass ของเขาก็ไม่ไม่มีอะไรบ้างนะผม ซึ่งบอกเลยว่าผมนั้นจะไม่ซื้อนะ เพราะเนื่องจากว่ากูนั้นไม่มีตังค์เอาละครับผมเราเข้าไปในเกมมันแล้วนะผมก็จะเป็นแบบนี้เฮ้ยถือว่าแบบเป็น tycoon ที่ภาพสวยอยู่นะ เท่าที่ผมเห็นนะนะก็ใช้ได้อยู่นะ แล้วของเราอยู่ไหน เอ้ยอะไรนะผมเจออะไรนะ เข้าเนี่ยก็เจออะไรสักอย่างไม่รู้เราต้องรีบไปเอาก่อนที่ว่าคนอื่นจะเอาซึ่งตอนนี้ผมไม่มีเงินเลยเลยนะครับ เป็นผู้เล่นใหม่นะฮะโอเคมีเงิน ของเหรอได้ปีกมา ทำอะไรได้วะ อาโร อ๋อมันบินได้ ว้าว สุด epic ตอนนี้ยังไงวะ นี่ใคร โอเค แต่คุณของเรานะผม ซึ่งเขามีให้ซื้อเงินด้วยนะครับ สองสองพันอ่ะ อ๋อเนี่ยโอเค เฮ้ย เดี๋ยวกดสองพันนะ เอ้ยเรากดสองพันนะไม่ได้โอ้เกมดีเหลือเกิน ช่างมันเถอะครับ มาครับ เรามาเริ่มสร้างกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราผมไม่มีเงินสักบาทนะครับ ซึ่งเราต้องสร้าง โอเคไม่ต้องสร้างหรอก แล้วผมไปเสียเงินกับอะไรเนี่ย ที่เราสร้างกันเถอะ โอเค นี่ game pass นะฮะ แย่ว่ะ อันนี้เก้าเก้าบาท game pass เหมือนกัน โอเค ผมไปใช้ได้อ่านผมขอโทษ โอเค นี่ก็ทำธนบัตรแบงค์ใช่ไหม เอาสร้างไป ซึ่งผมเมื่อกี้ผมไปได้มา หกพันห้าร้อย นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ผมยังไม่รู้เลย เกมดีนี่เกมดี สองหมื่นห้าพัน โอเค เรามีสองหกพันท่านเราต้องสร้างอ่า จะบอกกำแพงเหรอกำแพง พรม โอเค พนักงานขายคอนเซนเตอร์ สุดยอด ซึ่งข้อดีของแบบนี้นะผมก็คือมันไม่มีเพลงนะที่ติดลิขสิทธิ์นะฮะก็ดีแล้ว คราวก่อนโดนไปคลิปไอ้ไลฟ์สดเจอเบสเจอเพลงไปลิขสิทธิ์ก็ถล่มทลาย ว่าไงคุณผู้หญิง เธอมาทำไมอย่ามากับยุ่งกับของฉันนะ มึงเข้าใจเราซื้ออันนี้นะซื้อเพื่ออะไรกูซื้อที่อ่ะ อ่ากูซื้อ เฮ้ยเขามีผมด้วย ว้าวแบบมาจากไหน ไม่รู้แต่ว่าเราควรจะสร้างให้เสร็จเถอะ <laughs> เราจะซื้อซื้อซื้ออ๋อนี่ไงผมปืน ว้าวผมผมกูชอบผมเอาผมกูมีสองอันละ ปืนมันยิงได้อะ ปืน อ่ะรุ่นซึ่งผมเห็นต้นไม้ต้นไม้เงินเหรอเราสามารถตัดต้นไม้ได้ด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ย จริงเหรอวะไม่รู้สิอ่ะทาเมตอบเองด้วยสุดยอดโอเคไหนอยู่ไหน อู้ดูของคนนี้สิ ซึ่งแล้วกันถึงเวลาปล้นบ้านเขาอย่างหัวมันนะ อะไรวะ โอ้โหถึงมือธานอส ไม่นี่ของผมคุณผู้หญิง ได้กระทามา ไม่เสียงโคตรอีพิกอ๋อใช่จริงด้วยครับถ้าเกิดเราไปเก็บกล่องทองหรือกล่องพวกนี้เราสามารถได้เงินด้วย ว้าวไม่คุณผู้หญิงของของนั้นเป็นของผมคุณผู้หญิงหยุด ดูดูเขากำลังบูลลี่กันนะซึ่งเราจะเข้าไปเสือกดีไหม ไงล่ะกระจอกพี่ <laughs> พี่ เอออย่าใครมาฆ่า เอฟ ซี กูนะห้ามฆ่า เอฟ ซี กูนะคนเมื่อกี้มาฆ่า เอฟ ซี กูผมเฉยเลยไงล่ะกระจอกไงล่ะกระจอกไงล่ะกระ จอก โอเคทำกันต่อเถอะ เดี๋ยวมาสร้างกันต่อโอเค มันนี่ตัวหนึ่งแล้วก็เรา ว้าวเงินผมเหลือหกร้อย ปีกดกระโดดสองทีนะผมสามารถบินได้นะแล้วเราจะไปบูลลี่เขานี้นะครับ เพราะคนนี้กำลังไปบูลลี่เพื่อนอย่างเมามันนะฮะซึ่งเราต้องช่วยเพื่อนเรานะฮะ เฮ้ยอะไรอะ ว้าวผมได้ธนู ธนู ธนูทำอะไรไม่ได้เลยครับผม ธนูไม่เอาทำไมวะทำไมได้โอ้ยกระจอก ผมว่าสิ่งที่ดีสุดในเกมนี้คือมีดาบแล้วก็มีพรม แล้วก็ไอปีที่ผมสุ่มมาได้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นของดีอยู่ที่ใช้ได้อยู่นะ ผมไม่รู้ว่าไอ้กระทายมันมาทำอะไรนะ เดี๋ยวช่างมันเถอะ ว้าว คูณสองฟรี สวย เขากำลังมาบูลลี่ผมอย่างมอมันใช่เขากำลังบูลลี่ผมด้วยถูกสวยมากแล้วคุณก็ตายไปกระจอก <laughs> อืมเหมือนตรงพนักงานเราสามารถซื้อได้นะ ขออนุญาตแบบ โอเคซื้อซื้อ วาด นี่นี่โอ้ยยิงไม่ได้ เกมดีเหลือเกิน เฮ้ยแล้วคนหายไปไหนหมดอ่ะ โอเค เจอผู้หญิงคุณผู้เจอคนนี้คนเดียวนะครับ ซึ่งเราจะบูลลี่เขานะครับ ว้าวเงินสองเด้ง สวยนะครับผมได้เงินมา <laughs> พวกเจ้าไปทันข้านี่นะ อะไรวะเนี่ย มันคืออะไร <laughs> องค์จักรควายอะไหนมีอะไรผมบูลลี่บ้างในนี้อ๋อ เอ้า ทำการออกไปเรียบร้อยนะครับผม เขาไปไหนกันนะผมเห็นเขาวิ่งไปแถวไหนไม่รู้ เมื่อกี้เราจะทำข้างบนนะฮะ เอาเงินก่อนเงินคูณสอง ซื้อซื้อซื้อ ซื้อไม่ได้แล้ว อืม ปืนนะซื้อทำไมช็อตกัน อันนี้ผมก็ว่าน่ายิงไม่ได้อีก เฮ้ยมันยิงได้เหรอ ว้าวชอบชอบชอบ ยิงปุ๊บ นี่แหละ สุดยอด เดี๋ยวเรากลับ โอ้มันย้อยด้วยเหรอ ผมอยากรู้มากเลย มันจะ damage เท่าไหร่วะเจ้าธนูตัวนี้ อู้เกือบตาย แล้วอันนี้อ่ะ ผมอยากลอง damage ไหมนะ อืม ไม่ใช่ธานอสอ่ะ ไอ้น้องไอ้น้องน้องน้องคิวแฟน please อย่าฆ่าฉัน please เดี๋ยวผมเล่นมาเยอะพอแล้ว ผมไปสร้างต่อเสือคุณของผม ว้าวมีสองหมื่นเลย เราควรอัพนี้หนึ่งโอเค แล้วก็ ข้างบนหมื่นสี่เหรอ อุ้ย ผมได้ยินเสียงคนชักดาบ อย่านะคุณผู้หญิง อย่านะ ไม่นะ เขาจะฆ่าผมอย่างรุนแรง ไม่นะคุณผู้หญิงคุณจะฆ่าผมเหรอ คุณจะเจอกับถุงมือธานอส เออ เอา สอบ ไอ้เหี้ย ฆ่ากูด้วยฟบสี่สี่ฆ่าผมอ่ะแล้วปีกูก็ศูนย์ไปเลย แย่เยี่ยมเกมดี เฮ้ยรู้รู้สึกจะ ไม่น่าสนใจ ทองด้วยนะ อ๋อ เกิดอะไรขึ้น เชฟเราจะด้วยนะครับผม อ๋อ ว้าว เกมดีนะเกิดเกมดีนะฮะทะลุออกแมปไปเลย <laughs> แล้วผมก็ได้อยู่ใต้แมปที่เรียบร้อยแล้วผม แล้วผมก็ตกแมป แล้วผมก็จะตาย ใช่ผมตาย ซึ่งกูจะซื้อปืนนี้ทำไมอะเนื่องจากว่าปืนปืนเนี้ยมันทำได้ไหมเออ ออกไป มอเตอร์ไซค์ ว้าว มอเตอร์ไซค์ โอ้ยปืนนี้มาทำไมกูไม่ต้องการมึง ออกไปจากบ้านฉัน แกมันกระจอกมากปืนใช้งานไม่ได้ นะปืนหนู ใครมาทำอะไรบ้านผมอ๋อโอเค แล้วกูก็ <laughs> ได้วิวใต้แมปเหมือนเดิม แต่ผมขออ่านแชทหน่อย ว้าวมีอยู่ห้าหมื่น สุดยอด นี่อะไรอ่ะ อุ้ยมีใต้ดินด้วยเหรอ ว้าวเราเปิดล็อกชิเมนต์ใหม่ด้วยสวย อะไรอะใต้ดิน โอ้โหโคตรสวยอะสองพัน หมื่นนึง ห้าพันทำได้ป่ะโอเคห้าพันซื้อไฟ มันคืออะไร เงิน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 เอเลี่ยนเหรอ โอเค กำแพงชั้นหนึ่งใช่ ผมต้องการจะซื้อกำแพงปิดที่มันก่อนย้ายใครเข้ามาในบ้านตอนเนี้ย ซึ่งมีอยู่สองหมื่น เทอร์พาวเวอร์ ว่าไอ้ดาบนั่นสินะ อันนี้คงยา เนี่ยปืนพวกปืนนี่แหละมันจะใช้งานไม่ค่อยได้เลยครับเห็นไหมจะใช้งานแบบอะไรไม่ได้เลยคือแบบ เอามาทำไมอะลบไป <laughs> อันนี้อะไรอ่ะ ยิงได้อีกไหมเนี่ย อันนี้ก็ไม่เหมือนนะอันนี้ยิงได้ แต่อันนี้ ไม่ได้ สวยเกมดี <laughs> ไอชุดเนี้ยไอชุดนี้ไอชุดนี้เท่าไหร่เว้ย <laughs> ไอชุดนี้อะไอผมชอบอ่ะ กระตากกระตาก เกมดีนี่เกมดีแล้วผมก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้ก่อนนะผมผมว่ามันน่าจะอีกนานเลยกว่าจะทำเสร็จนะผมเดี๋ยวผมจะทำเป็นอีก part นึงแล้วกันผมเป็น part ที่สองแล้วกันนะผม part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะผมก็เป็นไงบ้างผมถ้าเกิดชอบ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะผมก็ขอไว้จริงๆนะผมเดี๋ยวผม part ที่สองผมจะพยายามหาเวลาแล้วรีบมาทำให้โดยด่วนเลยนะผม part นี้ก็ ขอพอแค่นี้ก่อนนะผมผมว่าถ้าเกิด part เดียวมันคงไม่ทันหรอกเพราะมันกินเวลาไปเยอะมากนะเอาจริงๆป่ะล่ะ คือมันกินเวลาแบบยังไง นี่ที่ผมมาอยู่ตอนนี้คือประมาณปาไปสี่สิบนาทีแล้วซึ่งผมได้แค่นี้เลยนะผม ก็ข้างล่างก็ยังไม่เสร็จข้างบนก็ยังไม่เสร็จนะผมผมว่าเดี๋ยวผมไปทำในต่ออีก part สองด้วยกันนะผมซึ่งผมได้กดปุ่มนี่นะผม save ไว้แล้วผมกดปุ่ม save ไปแล้วนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมโอเคผมอยากให้ทุกคนเลือกวิจารณ์เรื่องเสียงด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะผมได้การพูดของผมอ่ะจะได้อัดไปทางโทรศัพท์ก็คือจะเอา ใช้ผมใช้ไมค์โทรศัพท์ในการอัดเสียงนะครับผมแล้วก็เสียงเกมก็ใช้ในคอมแล้วผมซึ่งต้องมามามาในอีกทีหนึ่งถ้าเกิดเสียงผมมันฟังเข้าใจหรือฟังดีขึ้นช่วยเม้นหน่อยนะช่วยเม้นหน่อยว่าเออมันดีหรือมันแย่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมใช้ไมค์ไมค์ อ่าไมค์หูฟังอ่ะก็อย่างที่ทุกคนเคยเห็นนะครับผมผมอยากให้รู้ว่าไมค์หูฟังกับไมค์มือถืออันไหนดีกว่านะครับผมก็ช่วยบอกหน่อยนะผมจะได้ปรับปรุงไงถ้าเกิดว่าเออไมค์มือถือมันดีกว่าผมก็จะได้ไม่ต้องใช้ไมค์ไมค์ไมค์หูฟังจะได้มาใช้ไมค์มือถือแทน